ยังไงบ้างคะ
ครับสำหรับวันนี้ก็เป็นการแถลงข่าวแคมเปญสุขทันทีปลายปีเที่ยวไทยของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับ เพราะว่าเรามีตั้งเป้าไว้นะครับว่า ในช่วงปลายปีนี้ก็เข้าสู่ในช่วงของฤดูกาลท่องเที่ยวนะครับ ที่ทางภาคเหนือทางภาคอีสานก็เริ่มมีอากาศหนาวเย็นนะครับ ธรรมชาติก็เริ่มสวยงามนะครับ ดอกไม้บานท้องทะเลเงียบสงบนะครับ ก็เหมาะสำหรับนักท่องเที่ยวทุกคนที่จะออกเดินทางไปนะครับ ขณะเดียวกันเนี่ยทางภาครัฐบาลเองนะครับกับหน่วยงานต่างๆ ก็มีการจัดงานเทศกาลต่างๆ อย่างต่อเนื่องนะครับ ในช่วง สองสาม เดือนที่เหลือนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของมหกรรมดนตรี กีฬาอาหาร วัฒนธรรม รวมถึงงานลอยกระทง แล้วก็เคาน์ดาวน์สู่ปีใหม่นะครับ ดังนั้นเนี่ยเพื่อเป็นการกระตุ้นนะครับให้คนไทยนะครับได้รับทราบว่าถึงความสวยงามดังกล่าวเนี่ยนะครับ เราก็คิดว่าจำเป็นจะต้อง อาศัย พลังจาก เซเลบริตี้นะครับ marketing นะครับ ซึ่งก็จะมี ตัวแทนของกลุ่มเป้าหมายศักยภาพต่างๆนะครับก็จะเป็นกลุ่ม Family นะครับ โดยน้องกายและฮารุนะครับ และน้องๆหลานๆนะครับ แล้วก็กลุ่ม Solo Traveler Woman ที่รักสุขภาพนะครับ โดยคุณจ๋านะครับ แล้วก็ Gen Z ที่เป็นคน มีสาย art สายศิลปินต่างๆ โดยน้องเจ้านายนะครับ แล้วก็แน่นอนนะครับกลุ่ม Active Senior อย่างป๋าเต็ดนะครับ ซึ่งคุณยุทธนา นะครับป๋าเต็ดซึ่งก็ทุกคน ยอมรับว่าเป็นอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดัง แล้วก็เวลาที่ออกมาพูดอะไรเนี่ย คนก็จะเชื่อแล้วก็ทำตามนะครับ แล้วแต่ละคนเนี่ยก็จะมีไลฟ์สไตล์ในการเดินทางท่องเที่ยวเมืองไทยอยู่แล้วนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็คิดว่า เลยอาศัย เขาเรียกว่า ไลฟ์สไตล์ของอินฟลูเอนเซอร์เหล่านี้นะครับในการเชิญชวนนะครับและนอกจากเรื่องของการทำหนังโฆษณาต่างๆ เหล่านี้แล้วนะครับ เราก็จะมีเรื่องของโปรโมชั่นต่างๆนะครับให้เห็นให้ทุกคนได้ เลือกท่องเที่ยวด้วยนะครับ โดยมีความร่วมมือกับโรงแรมต่างๆถึง สองร้อย แห่งทั่วประเทศนะครับ ที่ทุกคนจะเข้าไปแล้วก็ไปดูเรื่องของส่วนลดต่างๆนะครับ สูงสุดถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ โดยเข้าไปที่เว็บไซต์นะครับ ดับเบิลยู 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 สุขปลายปีโทษทีครับ สุขทันทีปลายปีท่องเที่ยวไทย ดอท คอม นะครับ ก็จะมีโปรโมชั่นต่างๆ เหล่านี้ให้ทุกคนได้ได้เข้าไปดูนะครับ แล้วก็ออกเดินทางท่องเที่ยวกันนะครับ เพราะเราเชื่อว่าการได้ใช้เวลากับคนที่เรารักนะครับ เป็นช่วงเวลาที่มีความสุขที่สุด แล้วก็ทำให้ทุกคนได้ช่วยกันกระจายรายได้นะครับ ของเศรษฐกิจต่างๆ ทำให้เศรษฐกิจมีการฟื้นตัวมากขึ้นนะครับ
ไฮไลท์ของ โครงการนี้ค่ะ แล้วก็คาดสิ่ง คาดหวังจะได้รับจากโครงการนี้ โดยเฉพาะในเรื่องของเงินสะพัดเรามองว่าจะมีเม็ดเงินสะพัดมากน้อยแค่ไหน
ครับผมในช่วงปลายปีนี้นะครับตามเป้าหมายเนี่ยเราก็มองว่าจากการอัดแคมเปญต่างๆนะของรัฐบาลแล้วก็ของทททเนี่ยนะครับเป้าหมายของคนไทยนะครับเดินทางท่องเที่ยวสองร้อยล้านคนครั้งเนี่ยน่าจะเป็นไปได้นะครับรวมถึงเรื่องของนักท่องเที่ยวจากต่างประเทศมาเที่ยวเมืองไทยนะครับ กว่าสามสิบห้าล้านคนเนี่ย ก็จะมีความเป็นไปได้เช่นเดียวกันเพราะว่ามีการเพิ่มในเรื่องของเที่ยวบินต่างๆนะครับทั้งจากยุโรปจากเอเชียรวมถึงรอบบ้านเราเข้ามานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของรายได้สามล้านล้านเนี่ยก็มีโอกาสเป็นไปได้อย่างแน่นอนนะครับ
อยาก
ให้เชิญชวนหน่อยแต่ละแต่ละเจนค่ะ
ก็สำหรับจ๋านะคะก็มองว่าเมืองไทยเป็นบ้านของเรานะคะอยากให้เที่ยวในบ้านของเราเสียก่อนนะคะแล้วก็เมืองไทยก็เป็น hub แล้วก็เป็น destination สำหรับคนทั่วโลกเลยนะคะเราก็อยากจะให้ทุกๆคนเนี่ยท่องเที่ยวเมืองไทยเพราะว่านอกจากจะเป็นความสุขสำหรับคนที่ได้เที่ยวแล้วยังเป็นความสุขสำหรับคนที่เขารอให้เราไปเที่ยวด้วยนะคะกระจายความสุขกันทั่วประเทศค่ะ
ก็สำหรับตัวแทนของกลุ่มครอบครัวแล้วกันครับผมก็เอ่ออยากชวนเอ่อครอบครัวทุกครอบครัวนะครับพาลูกๆออกมาเที่ยวกันครับหลายๆคนชอบพูดว่าเอ้ยอยากเที่ยวอยากเที่ยวแต่ก็ไม่ได้มีโอกาสได้เที่ยวสักทีนี่แหละฮะโอกาสของท่านเข้าไปใน ดับเบิลยู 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 ดอท สุขทันทีปลายปีเที่ยวไทย ดอท คอม นะครับในนั้นก็จะมีโปรโมชั่นอย่างที่ว่าไปนะครับผมหรือว่าบางทีเราอาจจะออกคิดไอเดียไม่ออกว่าจะไปเที่ยวไหนดีอันเนี้ยเข้าไปดูเสร็จปุ๊บเราก็สามารถที่จะคิดออกแล้วว่าเออเราจะไปเที่ยวที่ไหนพาครอบครัวของเราไปเที่ยวที่ไหนไม่ว่าจะที่ไหนก็แล้วแต่กายเชื่อว่า มันคือสุขทันทีอ่ะเพราะฉะนั้นทั้งครอบครัวคุณมีความสุขแน่นอนครับ
ปิดท้ายที่ท่านรองค่ะ เชิญชวนคนไทยเที่ยวไทยด้วยค่ะ
ครับผมก็ในช่วงปลายปีแบบนี้นะครับประเทศไทยมีความพร้อมทั้งเรื่องของอากาศเรื่องของความสวยงามของแหล่งท่องเที่ยวนะครับแล้วก็เทศกาลงานประเพณีต่างๆนะครับแล้วก็รวมถึงพรีเซนเตอร์ของเราก็ออกมาเชิญชวนให้ออกไปท่องเที่ยวกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากให้ทุกคนออกมานะครับท่องเที่ยวนะครับครับตามรอยพรีเซนเตอร์ของเรานะครับ Family ต่างๆสาวๆหรือว่าคนรักสุขภาพแล้วก็กลุ่ม Silver Age แล้วก็กลุ่มวัยรุ่นนะครับออกมาเดินทางท่องเที่ยวเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจของไทยนะครับตอนนี้เรื่องของการท่องเที่ยวถือว่าเป็นส่วนสำคัญในการกระตุ้นเศรษฐกิจไทยนะครับแล้วก็ทำให้ทุกคนมีความสุขทั่วหน้ากันนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
เอเดน เอเดนเก็บไปเป็นเปล่า
ครับ